สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ channel ครับ Ford by GT กอล์ฟตะวันนะครับ วันนี้มารีวิวรถ EVEREST Titanium Plus ครับ ขับ 2 ราคา 1,599,000 บาทครับ ของน้องเต้ย FC จากปราจีนบุรี บอดี้เมกา ฝากระโปรงนี้ตีใหม่หมดนะครับ ถอดของเก่าออก custom เอาฝากระโปรงตัวใหม่คาร์บอนใส่เข้ามาทำสีให้เรียบร้อยครับ เป็นชุดบอดี้อเมริกานะครับผมใช้เวลาแต่งคันนี้นะครับ 1 เดือนเต็มๆนะครับ เท่แล้วก็หล่อมากๆนะครับ เดี๋ยวก็พาดูครับว่าเราแต่งอเมริกาอะไรบ้างที่เป็นอเมริกานะครับ แล้วก็บอดี้ของเขานะครับ EVEREST ทุกรุ่นนะครับ ขับ 2 ขับ 4 EVEREST Sport นะครับ ในตัว gen ของปี 2021 สามารถแต่งแบบนี้ได้หมดนะครับก็สามารถแต่งให้ได้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าแต่งเมกาเป็นแบบไหนนะครับ ฝากระโปรงด้านบนนะครับ อย่างที่บอกก็คือ custom นะครับ ถอดฝาเดิมออกเลยครับ แล้วตีใหม่เข้ามาเป็นคาร์บอนนะครับทำสีเข้ามาเรียบร้อยครับ แล้วก็เรื่องของสกู๊ปด้านบนนะครับ ติดหลอกๆเอาไว้นะครับ เพื่อให้เท่เป็นทรงอเมริกาครับผม แล้วก็ตัวไฟฮะ ไฟด้านหน้าคือไฟวีแลนนะครับนำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ ทั้งชุดเลย แล้วก็กระจังหน้าก็เป็นชุดกระจังหน้านำเข้ามาเหมือนกันครับ ตัวหนังสือ FORD นะครับ สีดำเงานะครับ มีไฟทับทิม 3 จุดเพิ่มเข้ามา แล้วก็ไฟตัดหมอกอยู่ด้านหน้านะครับ เป็น LED 4 ดวงนะครับ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา มาที่คางด้านล่างครับ ถูกตีเพิ่มออกมานะครับ ยื่นออกมาจากคางเดิมแน่นอนครับ เซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ 4 จุดของ Adaptive Cruise Control แล้วก็ระบบการชนด้านหน้านะครับ ยังใช้งานได้เหมือนเดิม แล้วก็มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวที่เป็น LED 5 จุด ติดเสริมเข้ามานะครับ หล่อเท่แบบอเมริกานะครับ ใครอยากเป็นวัยรุ่นอเมริกาก็ต้องตัวนี้ครับ Body Kit ครับผม แต่งได้กับทุกรุ่นนะครับ มาไล่ไปที่ตัวด้านข้างกันบ้างนะครับ ตัวนี้ที่บอกก็เป็น Body Kit นะครับ ก็คือจะถูกตีออกมานะครับ เสา A เดิมตรงนี้นะครับ body จะยิงตรงไปแบบนี้นะครับ แต่ตัวรถนี่จะถูกตีเพิ่มออกมานะครับ ฝั่งละ 7 นิ้วเลย 2 ฝั่งถูกตีเพิ่มมาประมาณ 14 นิ้วเลยนะครับผมตีออกมาใหญ่แบบนี้ ซุ้มล้อตัวนี้ก็จะอยู่ในชุดเลยนะครับ ก็ด้านข้างครับ ให้ดูล้อนะครับ ล้อเดิมของ EVEREST จะเป็นล้อ 20 นิ้วนะครับ เปลี่ยนออกนะครับ น้องเต้ยบอกขอล้อจัดเต็มเอาให้หล่อที่สุดนะครับก็ใส่ไปให้ครับ เป็นล้อ 22 นะครับ Offset -44 นะครับ ใช้เป็นล้อออฟโรดลายนี้นะครับ เป็นลายใบพัดนะครับ 8 ก้านนั่นเองนะครับผมใส่เป็นยาง Amp นะครับ ใช้เป็นยาง Amp ตัวนี้เป็นเบอร์นะครับ 325 นะครับทับ50 R 22 นะครับ ซึ่งเป็นยางตัวท็อปของ Amp เลยนะครับ ลายนี้หล่อแล้วก็ดุดันมากๆ ตัวรถนะครับจะถูกยกเพิ่มขึ้นอีก 1 นิ้วนะครับ เพื่อจัดทรงให้สวยงามมากยิ่งขึ้นครับ ส่วนตัวด้านข้างของตัวรถบันไดข้างนะครับ น้องเต้ยใช้เป็นบันไดข้างเดิมของตัวรถซึ่งดูหรูหราและดูดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวมือเปิดนะครับเป็นโครเมียมนะครับ กระจกจะเป็นโครเมียมด้วย ซึ่งเป็นทรงของ Titanium Plus อยู่แล้ว แล้วก็ที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับบอดี้ที่ถูกตีเพิ่มเข้ามาก็คือตั้งแต่ประตูหลังเนี่ยครับถูกตีเพิ่มขึ้นมาในเซ็ตฝาท้ายข้างนี้นะครับ ยาวไปแบบนี้เลยนะครับบอดี้ก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ ทั้งหน้าแล้วก็หลังเลยนะครับผมไฟจะเป็นไฟเดิมของตัวรถ ซึ่งเป็นไฟของ EVEREST ซึ่งสวยงามและเป็น LED อยู่แล้วคาท้ายนะครับก็ไม่ได้เอาอะไรมาติดนะครับ เพิ่มโครเมียมเข้าไปครับของทรงเดิมเพื่อความหรูหรานั่นเอง เซ็นเซอร์ต่างๆของตัวรถนะครับใช้งานได้ปกติ แล้วก็รุ่น Titanium Plus นะครับฝากระโปรงท้ายก็จะเป็นระบบไฟฟ้านะครับมีกล้องหลังเรียบร้อยนะครับกดแตะเปิดแบบนี้ไปเลยนะครับฝากระโปรงท้ายก็จะถูกเปิดออกมาได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวด้านท้ายนะครับเก็บสัมภาระด้านท้ายเนี่ยก็จะมี power outlet 12 โวลต์นะครับไว้ต่อพวกสายชาร์จหรือว่าอุปกรณ์ชาร์จไฟต่างๆนะครับตัวนี้ก็จะมีมาให้เลยนะครับเรียบร้อย นะครับที่เก็บฝากระโปรงท้ายนะครับแล้วก็เรื่องของยางอะไหล่ก็จะถูก save ไว้นะครับต้องปล่อยยางอะไหล่จากในนะครับด้านในของตัวรถเปิดตัวนี้นะครับแล้วก็ใช้ที่ขันยางอะไหล่เนี่ยเพื่อขันแล้วเอายางอะไหล่ออกมานะครับเป็นการ safety ได้ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็แถวนั่งตอนที่3นะครับเป็นแบบปรับแบบไฟฟ้านะครับแค่กดตัวนี้นะครับ เบาะก็จะถูกปรับไปแล้วนะครับใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงนะครับหรือว่าวัยรุ่นต่างๆก็ใช้งานของตัวรถ EVEREST ในแถวตอนที่3ได้อย่างสะดวกสบายครับจะเอาขึ้นก็แค่กดแค่นี้ครับสัมผัส2ครั้งนะครับฝากระโปรงท้ายสัมผัสอีก1ครั้งก็ปิดเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องกังวลว่าเราจะเปลี่ยนรถสนิทหรือไม่สนิทหรือเปล่านะครับต่อไปเดี๋ยวก็พาดูภายในครับของตัว Titanium Plus นะครับ EVEREST ซึ่งตัวนี้กุญแจจะเป็น keyless อยู่แล้วนะครับไม่ต้องไขนะครับจะมีปุ่มเปิดตัวนี้พกกุญแจไว้กับตัวก็พอนะครับกดปุ่มนะครับเพื่อเปิดรถแล้วก็เข้าไปในตัวรถได้แบบนี้ครับสบายๆเบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้าครับนะครับปรับ6ทิศทางนะครับได้เบาะหนังทั้งคันอยู่แล้วนะครับ EVEREST Titanium Plus พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะครับช่วยผ่อนแรงแบบ multi function นะครับการใช้งานต่างๆก็จะมีเรื่องของ Cruise Control ที่เป็น Adaptive Cruise Control ตรงนี้นะครับเมื่อสั่งงาน Cruise Control แล้วก็สามารถสั่งระยะห่างจากตัวรถนะครับกดเพิ่มหรือว่ากดลดระยะห่างจากตัวรถได้นะครับระบบนี้เป็น Cruise Control แบบ Adaptive คือสามารถปรับแปรผันความเร็วได้อัตโนมัตินั่นเองนะครับฝั่งซ้ายก็จะคุมเรื่องของเครื่องเสียงนะครับผมเครื่องเสียงตัวนู้นนะครับแล้วก็สั่งงานโทรศัพท์ต่างๆก็คือตรงนี้นะครับผมหน้าจอจะเป็นหน้าจอ Sync 3ครับขนาด 8 นิ้วรองรับ Android Auto และ Apple CarPlay นะครับระบบแอร์ได้เป็นระบบอัตโนมัติแล้วนะครับแล้วก็ตัวเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับ 2.0 ทำงานคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะครับซึ่งตัวเกียร์ก็จะมีโหมดสปอร์ตแล้วก็โหมด manual นะครับปรับเพิ่มลดเกียร์ได้ที่หัวเกียร์ทำให้การขึ้นเขาและลงเขาสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองในส่วนของไฟหน้าครับเป็นไฟหน้าอัตโนมัตินะครับสามารถปรับอัตโนมัติได้แบบนี้นะครับเปิดปิดอัตโนมัติและเป็นเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติเป็น auto high beam ด้วยนะครับการเปิดไฟเองก็ได้ครับนี่เปิดไฟใหญ่ครับเปิดไฟหรี่แล้วก็ปิดไฟนะครับผมทำได้ง่ายๆแค่ปลายนิ้วแล้วก็สามารถปรับระดับของโคมไฟหน้านะครับก็กดตัวนี้นะครับแล้วก็ปรับระดับขึ้นลงนะครับแต่ตัวนี้ทำเป็นไฟ VLAN ไปแล้วตรงนี้ฟังก์ชันก็จะหายไปนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเปิดปิดความสว่างนะครับของตัว display หน้าจอนะครับเปิดไฟตัดหมอกนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับแล้วก็เปิดฝากระโปรงท้ายได้ที่ปุ่มตรงนี้ด้วยนะครับกระจกเป็นปรับแล้วก็พับไฟฟ้าครับนี่คือฟังก์ชันในการใช้งานของตัว EVEREST Titanium Plus ขับ2ครับจบไปแล้วนะครับกับอีกหนึ่งคันนะครับ EVEREST Titanium Plus ครับราคา 1,599,000 บาทนะครับของน้องเต้ยแต่ง BODYKIT นะครับอเมริกาคันนี้แต่งใช้เวลา 1 เดือนนะครับขั้นต่ำใครอยากได้ก็ติดต่อก๊อฟเข้ามาครับแต่งได้กับ EVEREST ทุกรุ่นไม่จำเป็นต้องเป็น Titanium Plus นะครับเป็นตัวสปอร์ตก็ได้เป็นตัวขับ 4 ก็ได้ครับสนใจออกรถฟอร์ดแต่งหล่อแต่งเท่นะครับนึกถึงก๊อฟตะวันนะครับผมโทรเข้ามาเลยครับเบอร์ 0986536464 ครับ 0986536464 ครับแล้วก็ก่อนจบคลิปนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ข้องของก๊อฟให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ก๊อฟทำคลิปต่อๆไปนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนกับรถโคตรหล่อของน้องเต้ยครับ สวัสดีครับ